สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับกับผมอาจารย์ชาติวรชาติศรีแล้วตอนนี้เราอยู่ที่งานเปิดตัวนะครับของโทรศัพท์มือถือ Xiaomi รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกและเมื่อกี้นี้มีการถ่ายทอดสดนะครับจากที่มิวนิกประเทศเยอรมันนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นที่จะเปิดตัวนั่นก็คือ สิบสอง ที Series นั่นเองครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเองก็ใช้ สิบเอ็ด ที Series นะครับซึ่งผมใช้มาตั้งแต่เดือนประมาณปลายปีที่แล้วประมาณเดือนธันวาซึ่งตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะเร็วมากๆแล้วก็ในเดือนนี้นะครับในเดือนตุลาคมก็เปิดตัว สิบสอง ที Series ที่อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องขอบอกไปก่อนนะครับ สิบสอง ที Series เป็นตัวรองมาจากเจ้าตัวพวก Mi สิบสอง ตามปกตินะครับซึ่งตัวนี้เป็น Mi สิบสอง ที กับ สิบสอง ที Pro ความแตกต่างของสองตัวนี้เขามาในคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า Mega นะครับซึ่งเขากำลังจะบอกว่าเจ้าตัว สิบสอง ที Pro ของเขาเนี่ยเป็นระดับ Mega Camera แล้วนะครับซึ่งเจ้าตัว Mega Camera หรือเจ้าตัว Camera Pixel ตัวนี้เนี่ยเขาให้ความละเอียดของกล้องนะครับตัวกล้องหลักกล้องวายเนี่ยสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซลซึ่งโอ้โหเยอะมากๆและเห็นไหมนี่ตัวใหญ่มากๆเลยรูของกล้องนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวเก่าที่เป็น Mi สิบสอง ที นะครับที่ยังไม่ได้เป็นตัว Pro เนี่ยตัวนี้จะให้มาที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลซึ่งเหมือนกับ Mi สิบเอ็ด ที นั่นเองครับความสำคัญที่เหมือนกันแน่ๆก็คือหนึ่ง สองตัวนี้จะมีกล้องนะครับที่เป็นกล้อง main แล้วก็กล้อง ultra wide แล้วก็กล้องที่เป็น tele macro นะครับเหมือนกับ Mi สิบเอ็ด ที แต่ความสามารถพิเศษก็คือตัว Pro จะให้มาถึง สองร้อย ล้านพิกกับพิกเซลในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัว ซี พี ยู เนี่ยมีความแตกต่างนะครับซึ่งตัวนี้นะครับตัวที่เป็น สิบสอง ที ธรรมดานะครับจะเป็น MediaTek นะครับเป็นรุ่นที่เป็น Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Ultra ในขณะเดียวกันถ้าเป็นตัวที่เป็น สิบสอง ที Pro นะครับจะให้มาเป็น Snapdragon ที่เป็น แปด Plus Gen หนึ่ง ซึ่งก็ถือได้ว่ามีความแรงและเป็นตัวท็อปในปีนี้นั่นเองครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าเขามีการผลิตเจ้าตัว Dimensity เนี่ยให้กับทาง Xiaomi นะโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ จี พี ยู แล้วก็ RAM ที่ถือว่าแรงมากๆซึ่งในประเทศไทยที่มีณตอนนี้เนี่ยจริงๆมันมีเริ่มต้นที่ แปด กิกะไบต์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สำหรับ ROM และ RAM นะครับแต่สำหรับในประเทศไทยที่เปิดราคาเนี่ยตอนนี้ตัวธรรมดานะครับมี สิบสอง ที จะเป็น แปด กิกะไบต์ กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในขณะเดียวกันตัวท็อปของตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ สิบสอง กิกะไบต์ กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ที่เป็น ROM กับ RAM นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ราคามันก็เลยจะสูงกว่าในการเปิดตัวนิดนึงซึ่งตัวนั้นเป็นราคาเริ่มต้นแต่ในไทยตอนนี้เปิดตัวในราคาทั้งสองรุ่นนี้เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ข้างล่างให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ในขณะเดียวกันหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเจ้าตัว Pro เนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับถือว่าราคามีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญแต่ความพิเศษเนี่ยคือเขาให้ Fast Charge นะครับที่เป็นตัว Hyper Charge ของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็คาดว่าในกล่องน่าจะให้หัวตัว wall charge ที่เป็น Hyper Charge ตัวนี้มาทั้งคู่เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้นั่นเองครับแต่ตอนที่เป็น สิบเอ็ด ที เนี่ยตัวที่เป็น สิบเอ็ด ที ธรรมดาจะได้แค่ หกสิบเจ็ด วัตต์ แต่คราวนี้ทั้งสองตัวเนี่ยเขาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มา ในขณะเดียวกันตัวระบบเสียงนะครับ ตัวนี้จะมีลำโพง สี่ ตัว ซึ่งถ้าเป็นตัว สิบสอง ที จะให้ลำโพง สอง ตัวเป็น Dolby Atmos นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะให้ลำโพง สี่ ตัวมาเป็นของ Harman Kardon นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงไว้ใจได้นั่นเอง Body เป็น Unibody นะครับ ด้านหลังเป็นผิวสัมผัสแบบด้านสีด้านๆนะครับ มีมาด้วยกันทั้งหมด สาม สี มีสีดำ สีน้ำเงิน และสีเงิน แต่วันนี้ที่มีมาให้โชว์ในงานแบบก่อนใครยังไม่มีให้ซื้อนะ มีเพิ่งมีเปิดสั่งจองในเดือนตุลาคมนี้ ตัวนี้เป็นสีดำทั้งคู่นะครับ ก็เห็นว่าหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ความพิเศษของมันก็คือ bezel บางมากเห็นไหมนี่ bezel ตรงขอบมันบางมากใช้พื้นที่จอค่อนข้างคุ้มค่า จอตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัว Crystal Resolution เนี่ยไอตัวเนี้ยมันให้ความละเอียดนะครับไปถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ มากกว่า Full เอช ดี Plus นะ บอกไว้ก่อน Full เอช ดี Plus ยังเอาไม่อยู่ ตัวนี้มีความละเอียดของความสว่างของเม็ดสีอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก พี พี ไอ นะครับ ซึ่งถือว่า สี่ร้อยสี่สิบหก พี พี ไอ ก็เป็นเม็ดสีของค่าความสว่างที่สูงมากพอสมควร แล้วก็ให้รายละเอียดที่คมชัดมากๆ จากในตอนนี้ที่ผมเห็นนะ ทัชลื่นละหนึ่งอย่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวหนังสือมีความคมชัดใช้ได้เลยนะกึกกึกกึกนะครับ ส่วนตัว Operation เนี่ยเขายืนยันแล้วว่าเขาให้คุณอัปเดต Android นะครับ สูงถึง สาม เวอร์ชันแน่นอนไม่ต้องกลัว ในขณะเดียวกันเจ้าตัว MIUI นะครับ มาดูในตัวเครื่องนิดนึง MIUI ให้อะไรมาบ้าง นี่เป็น MIUI ตัวปัจจุบันนะครับ เป็นของ Global นะครับที่ สิบสามจุดศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีตัว Android อ่า ตอนนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง อยู่นะครับ แต่ว่าเขาการันตีแล้วนะครับ ว่าเขาให้คุณอัปเดตได้อีกถึง สาม รุ่นในทีเดียว ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะถือว่าโดยรวมๆเนี่ยก็เป็นเครื่องแบบ Unibody นะครับ อลูมิเนียม Unibody ซึ่งให้ความรู้สึก feeling โลหะมากๆนะครับนี่ฝาหลังเป็นโลหะนะไม่ใช่กระจกนะนี่เป็นโลหะผิวด้านนะครับสีสันสวยมาก ตัวกล้องดีไซน์มาดีนะครับชิ้น LENS เป็นชิ้นเป็นคุณภาพเทพนะครับมีถึง แปด ชิ้นนะครับแล้วก็มีระบบกันสั่นด้วยชิ้น LENS หรือ โอ ไอ เอส อยู่ในตัวถือว่าดีมากๆ มี แอล อี ดี อันนี้เป็นหลัก basic ของอยู่แล้ว แต่ว่าเซ็นเซอร์มีการดีไซน์ที่ใช้เม็ดสีของพิกเซลทั้งแดงเขียวน้ำเงินที่เก็บแสงมากขึ้นทำให้มันสามารถถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยได้อย่างเทพและคมชัดมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเขายังมีระบบนะครับที่สามารถ burst mode โดยการยิงรัวเนี่ยของมือถือนะยิงรัวได้ถึง สามสิบ ภาพต่อวินาที เพราะนั้นจะไม่พลาดทุกโมเมนต์เลยทีเดียว ในขณะเดียวกันความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล ยังมาพร้อมกับตัว Xiaomi Pro Cut ซึ่งจะทำให้คุณสามารถถ่ายภาพด้วยไฟล์ สองร้อย ล้านพิกเซล ครั้งเดียว แล้วมันทำการ generate นะครับ แบ่งภาพเป็นแนวตั้งแนวนอนตามองค์ประกอบที่น่าจะเป็นเนี่ยได้ถึง ห้าถึงหก รูปเลยทีเดียว แล้วคุณก็ค่อยเลือกว่าจะเอาอัตราส่วนไหนภาพไหนเป็นภาพที่คุณจะใช้งานครับ ถือว่ากดแค่เดียวได้องค์ประกอบแบบไม่ต้องคิดเลย มี เอ ไอ คิดให้ครบเลยครับ ในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของวิดีโอตัวนี้ถ่ายวิดีโอถึง แปด เค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าล้ำมากๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ เจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับในตัวของโหมดที่เราสามารถที่จะถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเซ็นเซอร์ซูมได้ ปกติเนี่ยมันจะเป็น digital zoom ใช่ไหม digital zoom เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนการ crop รูปแคบลงไปเรื่อยๆ ทดแทนการซูม เพราะตัวเนี้ยส่วน LENS wide เนี่ยเขาก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่มิลลิเมตรอืมส่วนตัว Ultra Wide เนี่ยตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกมิลลิเมตรของกล้อง สามสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลดหลั่นกันไป ตัวที่เป็น Ultra Wide จะอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ ในขณะเดียวกันกล้องหลักหรือกล้องที่ยืนพื้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความละเอียดสูงสุดถึง สองร้อย ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าทั้ง สอง ตัวเหมือนกันก็จะให้ที่ ยี่สิบ ล้านนั่นเองครับ ในส่วนของ refresh rate นะครับ ตัวนี้ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น refresh rate ก็จะมี adaptive sync นะครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถ operate ในการควบคุมการใช้งานในแต่ละช่วงให้มันประหยัดพลังงานนะ เช่นอ่านหนังสือ frame rate ไม่ต้องเยอะ ดูหนัง frame rate เยอะหน่อย เล่นเกม frame rate เยอะหน่อย อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆ ตัวเครื่องนะครับ มาดูบริเวณรอบๆ jumper ของเขาเนี่ย bumper มันจะเป็นโลหะนะครับ จับแล้วรู้สึกได้ feeling แบบแข็งแรง strong strong มากนี่ โอ้โห เสียงแน่นมากนะครับ งานประกอบดีมากนะครับ งานประกอบดีมาก ไม่ก๊อบแก๊บ ไม่ย้วย ไม่งุ้งงิ้งเลย หน้าจอ Active ดี สีสันสวยนะ ผมชอบสีสันตรงและคมมาก ในบริเวณของตัวเครื่องเนี่ย ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวอินฟราเรดรีโมทมาของ Xiaomi เนี่ยเขาจะชอบแถมมาให้อยู่แล้ว มีรูตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็มีรูของลำโพงอยู่ด้านบนนะ มาดูด้านข้างกันก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเปิดปิด ปุ่มกดชัตเตอร์เนี่ยจะไม่มี ใช้วิธีกดปุ่มชัตเตอร์ด้านล่าง การลดเสียงนะครับ มันก็จะทำการตั้งเวลาถ่ายรูปให้ ในขณะเดียวกันด้านล่างนะครับ ก็จะมีรูลำโพงอีกเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรูไมโครโฟนนะครับ แบบ omnidirectional แล้วก็มีรู ยู เอส บี Type C ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกเป็น fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ รูใส่ซิมการ์ดอยู่ตรงนี้เล็กๆ เป็นนาโนซิม ใส่ได้ สอง ซิม แต่ตัวนี้ใส่ external micro เอส ดี ไม่ได้นะครับ แต่ไม่ได้แจ้งมานะว่าเป็น เอ็น เอส เอช เวอร์ชันอะไรนะครับ แต่ก็เดาว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันสาม นะ ถัดมาด้านข้างฝั่งนี้จะเห็นได้ว่าเรียบเนียนไม่มีอะไรเลย ก็เพียงเท่านี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนเจ้าตัวกล้องหน้าจะเป็น punch hole display อยู่ตรงกลาง เห็นไหมมี punch hole display นะครับ ไม่ได้เป็น dot ลงมานะครับ อันนี้ก็จะถือว่าสวยงามดีฮะ ดีไซน์มาดีนะครับ สีสันสวย อิ่มเต็มตา โอ้ ซึ่งถือได้ว่าหน้าจอแบบที่เป็น Crystal Less AMOLED เนี่ยโอ้ให้หน้าจอมาถึง หกสิบแปดพันล้านสีนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ สุดยอดเลยสำหรับทั้งสองตัวนี้ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีระบบที่มีชื่อว่า Adaptive เอช ดี อาร์ กับ Adaptive Reading Mode นะครับปกติเนี่ย Reading Mode มันจะทำให้จอมันเหลืองๆใช่ไหมแต่คราวนี้ Reading Mode มันจะทำการ synchronize นะว่าส่วนไหนมันควรจะเป็นสีปกติ แต่พวกหน้าจอขาวมันควรจะอมเหลืองหน่อยๆ เพื่อเป็นการถนอมสายตานั่นเองครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีตัว เอช ดี อาร์ ซึ่งก็จะช่วย balance นะครับ เช่นเวลามันอยู่ใน ambient ที่มันแดดจัด หรือใน ambient ที่อยู่ในร่มเนี่ย ตัวนี้จะพยายามปรับสมดุลของภาพเนี่ยให้มันเหมาะสมถนอมสายตานั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องของความร้อนหลายคนอาจจะกังวล เพราะเนื่องจากตัวเก่าเนี่ย Snapdragon มีความร้อนแต่ ใครที่ใช้ MediaTek ก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าตอนสมัยตัวเก่าที่เป็น MediaTek สองพันหนึ่งร้อย Ultra ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ในขณะที่ตัวที่เป็น Snapdragon ร้อน แต่ตัวนี้ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ต้องมาพิสูจน์อีกทียังไม่ได้ทำการทดลองใช้จริงนะจ๊ะ ก็เลยบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะร้อนมากหรือเปล่าถ้าเราเล่นเกม แต่ที่แน่ๆเจ้าตัว MediaTek เขาให้มา แปดพันหนึ่งร้อย Ultra ตัวนี้ก็น่าสนใจในงบประมาณที่ประหยัดลงไปพอสมควร ใครที่งบไม่ถึงใช้ตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียด แต่ถ้าเกิดใครงบถึงอยากได้แบบสุดๆจัดเต็มๆนะ ไปเลยตัวโปร สองหมื่น กว่าบาท รู้เรื่อง แล้วก็แน่นอนนะครับในเรื่องของความร้อนเขาก็มีตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับก็คือระบบช่วย heat sink ตัวใหม่ซึ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับก็จะช่วยในการระบายความร้อนถ่ายเทอากาศได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนในเรื่องของการรับประกันนะครับตอนนี้ซื้อกับโปรของบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเจ้าไหนก็แล้วแต่เขาจะมีประกันหน้าจอแตกเปลี่ยนหน้าจอฟรีภายในหกเดือนนะครับหนึ่งครั้งแต่ถ้าเกิดมันไม่แตกจะดีกว่าเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีรับประกันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวมีศูนย์บริการอยู่ในไทยนะจ๊ะใครอยากซื้อสามารถไปซื้อได้แต่เกิดคุณอยากจะผูกโปรกับ เอ ไอ เอส มีราคาพิเศษให้ลองไปติดตามดูบอกเลยหลักพันโหโคตรถูกแต่ว่านั่นหมายความว่าต้องซื้อโปรแพงนะถ้าโปรไม่แพงราคามันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆเออตามนั้นละกันตอนนี้นะครับเปิดได้จองแล้วนะครับสำหรับ Mi สิบสอง T Series ใครสนใจนะครับรีบติดตามรีบจองเลยนะครับมีของแถมของแจกเป็นนาฬิกาข้อมือนั่นนี่นู่นเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ดูแล้วกันใครซื้อทัน หนึ่งพันห้าร้อย คนแรกก็เอาไปเลยแต่ถ้าเกิดใครซื้อไม่ทันก็ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวอาจจะมีโปรย้อนหลังตามหลังเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์มศูนย์ให้บริการโทรศัพท์มือถือแล้วก็ช็อปโทรศัพท์มือถือทั่วประเทศนะจ๊ะ
HYPER PIXEL.